กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ ครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับวันนี้ก็จะมาสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับวันนี้เนี่ยเรื่องราวที่น่าสนใจก็จะมีการสัมภาษณ์ของท่านหัวหน้าเผ่าโรมันเลนนะครับแล้วก็โกลเบิร์กที่จะชิงแชมป์กันใน Elimination Chamber มีการต่อสู้กันแบบกติกาพิเศษของอาริยาแล้วก็นาทาเลียโดยกฎกติกาเนี่ยก็จะเป็นแค่ยอมแพ้หรือว่ากดนับสามเท่านั้นนะครับรวมทั้งการชิงแชมป์ SmackDown Women Champion ของชาร์ลอตต์แฟลร์ครับจะป้องกันแชมป์กับเนโอมิยังไงก็ต้องมาติดตามกันนะครับ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยซอนยาดิเวลซอนยาดิเวลบอกว่า ขอต้อนรับสู่ SmackDown แต่ก่อนอื่นเลยฉันถูกรอนด้าเราซี่ทำร้ายอย่างไม่มีความเป็นมืออาชีพ เนโอมิกับรอนด้าเราซี่เนี่ยคิดว่าพวกเธอจะทำอะไรก็ได้แต่ฉันมาที่นี่เพื่อที่จะบอกว่าฉันไม่สนว่าพวกเธอจะเป็นใครเธอจะเป็นรอนด้าเราซี่เนโอมิหรือใครก็ตามแต่มันจะมีผลที่ตามมาจากการกระทำของพวกเธออย่างแน่นอน แล้ววันนี้ฉันขอประกาศว่ารอนด้าเราซี่จะถูกปรับเป็นเงิน หนึ่งแสน ดอลลาร์และเธอจะถูกพักงาน อดัมเพียสเปิดตัวออกมานะครับอดัมเพียสบอกว่าซอนยา ขอเวลาสักครู่ได้ไหมเธอคงไม่ได้อ่านอีเมลที่แจ้งมาสินะ อีเมลนี้เนี่ยมาจากเจ้าของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มิสเตอร์แม็กแมน เขาบอกว่าซอนยา ด้วยความเห็นของฉันเธอใช้อำนาจเพื่อตัวของเธอเองและเราจะไม่ยอมให้เธอใช้อำนาจต่างๆแบบนั้นเพราะฉะนั้นการลงโทษของรอนด้าเราซี่จะถูกยกเลิกและเธอไม่สามารถเข้าไปก้าวก่ายกับเนโอมิในแมตช์ชิงแชมป์ของชาร์ลอตต์แฟลร์ได้และถ้าเธอขัดคำสั่งเธออาจจะมีปัญหาในการทำงาน เนโอมิเปิดตัวออกมานะครับเนโอมิบอกว่าเธอไม่เคยถูกนายจ้างด่ามาก่อนอย่างนั้นเหรอ มิสเตอร์แม็กแมนบอกว่าเธอเนี่ยห้ามลงมือกับฉัน แต่ไม่ได้ห้ามฉันลงมือกับเธอเนโอมิตบสั่งสอนซอนยาดิเวลไปหนึ่งทีนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกัน ตัดภาพมาคู่แรกนะครับ New Day เจอกับ Los Lotharios ตัวแมตช์ดีเลยครับแต่ว่าตอนจบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่คือตัวแมตช์อะสนุกมากทุกคนมีการ tag เข้า tag ออกอย่างดีนะครับไม่มีนอนยาวเป็นปลากระป๋องการสู้กันเนี่ยมีความต่อเนื่องแล้วก็มีความเร็วของแมตช์ที่พอดีจังหวะการใส่ double team เนี่ยก็ออกมายอดเยี่ยมนะครับรวมทั้งจังหวะในการลุ้นตอนท้ายเนี่ยก็ทำได้อย่างดีเรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมแมตช์หนึ่งเลยนะครับแต่ว่าตอนจบเนี่ยดันดีไซน์ออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ตอนจบนะครับ Los Lotharios เนี่ยรวบกดเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ไวกิ้งไรเดอร์นะครับกำลังจะให้สัมภาษณ์แต่ว่าโดนดิอูโซเข้ามากระทืบซะก่อนครับ ตัดภาพมาที่การสัมภาษณ์ของโรมันเรนนะครับถูกถามว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราเห็นการท้าทายจากโกเบิร์กโรมันเรนเนี่ยมีความกดดันอะไรบ้างไหม โรมันเรนบอกว่าไม่เลยสักนิด ความกดดันอ่ะมันไปอยู่ที่โกเบิร์กต่างหาก ถ้าย้อนกลับไปสองปีที่แล้วเนี่ยโกเบิร์กอาจจะมีสิทธิ์ชนะ แต่ตอนนี้เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วโลกเปลี่ยนไปแล้วและฉันเองก็เปลี่ยนไปฉันคือหัวหน้าเผ่าที่ไม่มีใครแตะต้องได้ฉันกระทืบทุกๆคนและฉันเป็นแชมป์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด และที่สำคัญใน Elimination Chamber ฉันจะกระทืบโกเบิร์ก ตัดภาพมาคู่สองนะครับแมตช์แบบกดหรือยอมแพ้เท่านั้นนะครับระหว่างอาริยาแล้วก็นาทาเลีย ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคนะทุกคนการปล้ำดูค่อนข้างเร็วและดีครับแต่ละท่ามีความผิดพลาดค่อนข้างน้อยและจังหวะต่างๆเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีแมตช์นี้เนี่ยนาทาเลียช่วยยกระดับของอาริยาขึ้นมาได้พอสมควรเลยนะครับส่วนเรื่องราวในช่วงจบแมตช์เนี่ยก็ถือว่าโอเคแหละเพราะว่ามันเป็นแมตช์แบบมีกติกาพิเศษนะครับเลยใช้ point ตรงเนี้ยในการเล่าเรื่องก็ถือว่าค่อนข้างโอเคตอนจบนะครับนาทาเลียเนี่ยใส่ sharpshooter อาริยาจับเชือกครับแต่ว่าแมตช์ไม่มีแพ้ฟาวสุดท้ายอาริยาก็ต้องตบพื้นยอมแพ้ไป หลังจบแมตช์นะครับนาทาเลียเนี่ยจะกระทืบอาริยาต่อแต่ว่าไซอารีเข้ามาช่วยเอาไว้ ตัดภาพมาที่รายการ Insane นะครับเซมิเซนเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยจอห์นนี่น็อกซ์วิลอยู่ในหัวของฉันนานเกินไปแล้ว ฉันคิดว่าฉันจะต้องปรับความคิดสมัย และฉันจะกลับเข้าสู่การชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลของฉันกลับคืนมา และผมในฐานะของพิธีกรที่รายการที่ยอดเยี่ยมอย่างเซมิเซนคนนี้ ขอต้อนรับแขกที่น่าตื่นเต้นของเรา ลิกบูธกับชินสเกะนากามูระเปิดตัวออกมาขัดจังหวะนะครับเซมิเซนบอกว่ารู้ไหม ฉันตกใจมากที่นายออกมาขัดจังหวะฉันตลอดหกสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยฉันเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งแต่นายเลือกที่จะหลบหน้าฉันตลอดเลยพวกแต่มันไม่สำคัญอีกแล้วเพราะว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยฉันจะเอาแชมป์นั่นมาจากนายฉันทนไม่ไหวแล้วที่จะได้เห็นสีหน้าของนายตอนที่นายเนี่ย เห็นฉันเอาแชมป์กลับคืนมา และคิดว่าฉันไม่รู้หรอกว่านายทำอะไรนายทำงานให้กับจอห์นนี่น็อกซ์วิลใช่ไหมล่ะ ชินสุเกะนากามูระบอกว่าเซมิ นายเคยดูหนังบ้างไหม หนังชื่อเรื่อง Jackass เอาชนะนาย เซมิเซนบอกว่านายคิดว่ามันตลกใช่ไหมเพื่อน รู้ไหมเรื่องตลกจริงๆก็คือนายเคยอยู่ฝั่งเดียวกับฉันเราเคยอยู่ด้วยกันชินสุเกะแต่ตอนนี้นายย้ายไปอยู่กับไอ้ลิงถือกีตาร์บ้ากามนั่นนะนะ ให้ฉันบอกอะไรนายสักอย่างนะลิกบูธนายทำงานอะไรก็ได้ของนายแล้วนายก็จะได้เล่นกีตาร์นานเท่านั้นแต่ไม่ใช่มายืนเป็นคนโง่ๆแบบนี้ ลิกบูธบอกว่าให้หุบปากนะครับแต่ว่าพอลิกบูธจับไมค์เนี่ยก็โดนไฟช็อตครับก่อนที่เซมิเซนจะเข้ามาอัดชินสุเกะนากามูระไปอีกทีหนึ่ง แต่ภาพมาคู่ สาม นะครับแฮปปี้คอร์บินเจอกับเซซาโรตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคครับ ปกติแล้วเนี่ยสองคนนี้จะปล้ำอืดกว่านี้หน่อยนะฮะแต่ว่าในวันนี้เนี่ยค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ดุดันดี ก็ถือว่าเป็นตัวแมตช์ที่ออกมาค่อนข้างดีครับ แต่ข้อเสียก็คือ สอง คนนี้เนี่ยมันมีท่าเดิมๆเยอะไปหน่อย รวมทั้งตอนจบที่นึกจะจบก็จบแบบดื้อๆครับ ไม่มีการบิวอารมณ์ใดๆ ส่งผลให้ตอนจบเนี่ยรู้สึกงงๆ แล้วก็ไม่เข้าใจสักเท่าไหร่นะครับ แต่โดยส่วนรวมแล้วเนี่ยตัวแมตช์ไม่ได้ถือว่าแย่ ตอนจบนะครับแฮปปี้คอร์บินใส่ End of Day กดเอาชนะไปได้นะครับ ตัดภาพมาที่แมตต์เคปมอสครับมาหาหมอเพื่อตรวจอาการบาดเจ็บที่ตาหลังจากที่โดนเคมอไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ดรูแมคอินไทร์โผล่มาครับ ดรูแมคอินไทร์บอกว่า ฉันรู้ว่านายมีอาการบาดเจ็บ หมอบอกว่านายเนี่ยอาจจะถูกถอดจาก Elimination Chamber แมตต์เคปมอสบอกว่า อืม มันยังเจ็บอยู่ก็จริง แต่ตอนนี้เนี่ยมันดีขึ้นมากแล้ว ดรูแมคอินไทร์บอกว่าโอ้โล่งใจ ฉันคิดว่านายเนี่ยจะบาดเจ็บ ฉันเลยไปคุยกับอดัมเพียสว่าอยากให้แมตช์ของเราเนี่ยเป็นแบบ four count anyway ตัดภาพมาที่โกเบิร์กให้สัมภาษณ์นะครับ โกเบิร์กถูกถามว่าเขาเนี่ยกลับมาบ่อยเกินไปหรือเปล่า โกเบิร์กบอกว่า ฉันเคยได้ยินคำพูดที่ว่าโกเบิร์กเนี่ยกลับมาบ่อยเกินไป แต่สุดท้ายแล้วฉันไม่สนใจสิ่งที่คนอื่นพูด เพราะฉันกลับมาเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยยังคงดุดันและแข็งแกร่งอยู่เสมอ โรมันเรนเนี่ยเขาเรียกตัวเองว่าหัวหน้าเผ่า ไม่ว่าเขาจะเรียกตัวเองว่าอะไร แต่สำหรับฉันเขาไม่ได้เปลี่ยนไปเลยสักนิดเดียว ฉันก็คือโกเบิร์กคนเดิม ฉันไม่เกรงกลัวใครทั้งนั้น และไม่ว่ามันจะผ่านไปอีกกี่ปี ฉันก็ยังจะเป็นคนเดิม โรมันเรนคือเหยื่อคนต่อไปของฉัน ฉันจะเอาชนะเขาและเอาแชมป์ไปเจอกับบร็อกเลสเนอร์ในเรสเซิลมาเนีย โรมันเรนจะไม่มีทางเอาชนะฉันได้ ตัดภาพมาคู่ สี่ นะครับ ชิงแชมป์ SmackDown Women Champion ชาร์ลอตแฟลร์ครับ เจอเนโอมิ ตัวแมตช์ค่อนข้างโอเคมากๆ ทุกคนเรียกได้ว่าดีเลยแหละนะครับ คือเนโอมิเนี่ยมีจังหวะงึกงึกงักงักพอสมควรนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วอ่ะตัวแมตช์มันออกมาดีมากๆนะครับ ในช่วงท้ายของแมตช์อ่ะมันมีลุ้นแบบลุ้นยับยับเลยทุกคน เนโอมิทุ่มสุดตัวมากๆ ใส่ทุกท่านะครับทำเอาคนดูลุ้นแล้วลุ้นอีก เป็นโมเมนตัมที่ดีมากๆนะครับ เป็นจังหวะที่รู้สึกว่า เฮ้ยแชมป์มันอาจจะเปลี่ยนมือก็ได้ แล้วก็ตัวแมตช์นะครับมีความต่อเนื่องแล้วก็รุนแรงมากๆ มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือด เป็นการปล้ำยาวที่เรียกได้ว่ามีคุณภาพพอสมควรนะครับ เสียดายตอนจบไปนิดหนึ่งนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นข้อผิดพลาดแหละ ก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยเสียโมเมนตัมไปในตอนท้าย ตอนจบนะครับ ชาร์ลอตแฟร์เนี่ยใส่ Natural Selection กดนับ สาม ไปนะครับ หลังจบแมตช์ซอนยาดิเวลขึ้นมากระทืบเนโอมิครับ ก่อนที่รอนด้าเราซี่เนี่ยจะเปิดตัวออกมาช่วย สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับ สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการชิงแชมป์อินเตอร์คอนติเนนทัลระหว่างเซมิเซนแล้วก็ชินสุเกะนากามุระ เหตุการณ์ที่ สอง ครับแซลีออกมาช่วยอาริยา เหตุการณ์ที่ สาม ครับ แมตช์ของดรูแมคอินไทร์กับแมตต์เคปมอสใน Elimination Chamber เนี่ยจะเป็นแบบกดที่ไหนก็ได้ เหตุการณ์ที่ สี่ ครับซอนยาดิเวลขึ้นมากระทืบเนโอมิก่อนที่รอนด้าเราซี่เนี่ยจะเปิดตัวออกมาช่วย สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรก New Day เจอกับ Los Lotharios นะครับ Los Lotharios เอาชนะไปได้ คู่ที่สอง แมตช์กดหรือยอมแพ้เท่านั้นนะครับอาริยาเจอกับนาทาเลีย นาทาเลียเนี่ยเอาชนะไปได้ คู่ที่สาม แฮปปี้คอบินครับเจอกับเซซาโรแฮปปี้คอบินเอาชนะไปได้ และคู่ที่สี่ ชิงแชมป์ SmackDown Women Champion นะครับชาร์ลอตแฟร์เจอเนโอมิชาร์ลอตแฟร์เนี่ยสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้ สัปดาห์นี้นะครับทุกคน แมตช์ดูดีขึ้นนะสำหรับ SmackDown นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเริ่มปรับตัวให้กลับมาสู่ร่องสู่รอยแบบเดิมได้แล้วหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญจากการประกบคู่ที่ออกมาดูดีเท่านั้น เพราะว่า SmackDown ในสัปดาห์นี้เนี่ยให้อารมณ์คล้ายๆกับ SmackDown ก่อนที่จะมีการ draft พอสมควรนะครับคือเน้นไปที่ตัวแมตช์มากกว่าคู่ไม่เยอะแต่ว่าให้เวลาปล้ำที่ค่อนข้างโอเคนะครับการปล้ำสนุกและมีเนื้อเรื่องพอประมาณ อย่างสัปดาห์นี้เนี่ย SmackDown แทบจะไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเลยนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยก็ปูเนื้อเรื่องไว้แล้วพอสมควร ก็น่าจะเตรียมตัวสำหรับ Elimination Chamber แหละนะครับเนื้อเรื่องที่มีก็จะมีแค่โกเบิร์กนะครับโรมันเลนเอ่อดรูแมคอินไทร์แมทเคปมอสนะฮะแล้วก็เรื่องราวของรอนด้าเราซี่นิดหน่อยเท่านั้น มันไม่ได้เยอะซะจนแบบออกมาพูดทั้งโชว์แล้วก็ปล้ำแค่ สองถึงสาม นาทีนะฮะอันนี้เนี่ยคือแต่ละคู่ปล้ำกันแบบ สิบ นาที ห้า นาที สิบ นาที สิบห้า นาที ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับส่วนไซอาลีสัปดาห์นี้ไม่ลำดาบแล้วนะทุกคนวิ่งดุยๆขึ้นมาเลยฮะแล้วก็มาต่อยตอกแตกตอกแตกนิดหน่อยอ่ะคือเหมือนเดิมทุกคนความรุนแรงมันไม่มีอ่ะนะฮะตัวผมก็รู้สึกว่าค่อนข้างน่าเสียดายเหมือนเดิม คือถ้าออกมาใส่ท่าสวยๆสักท่าเดียวนะก็น่าจะจบแล้วก็ดูดีกว่านี้ อันนี้ออกมาเตะโดนมั่งไม่โดนมั่งนะฮะเตะส่งๆไปแล้วก็นาทาเลียก็กลิ้งออกไปแบบงงๆอ่ะนะฮะทำให้เจ้าตัวไม่โดดเด่น แล้วผมก็รู้สึกว่ามันมันไม่แปลกเลย ถ้าจะไม่มีพื้นที่ลงให้กับให้กับนักมวยปล้ำที่ไม่มีความโดดเด่นแบบนี้ คือนอกจากคนจีนแล้วอ่ะ นอกจากการเป็นคนจีนแล้วอ่ะ แซรีไม่มีอะไรที่โดดเด่นเลยนะครับ ส่วนแมตช์ชิงแชมป์นะฮะสัปดาห์นี้ถือว่าสนุกมากนะ สนุกมากจริงๆ ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแมตช์แม่งแม่งดีเลยแหละนะฮะแต่ด้วยความที่พลังความอึดของชาร์ลอตแฟลร์มันทะลุหลอดไปหน่อยวะทุกคน คือโดน สี่ห้า ท่าติดติดกันแบบท่าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ ก็ยังยกไหล่ขึ้นมาได้นะฮะถามว่ามันโอเคไหมมันโอเคแหละนะครับ เพราะว่ามันสนุกดีแล้วก็สุดท้ายเนี่ยตอนจบเนี่ยจังหวะที่ชาร์ลอตเอาขาไปเกี่ยวเชือกก็คือโอเค สมเหตุสมผลนะครับ คือยกไหล่ไม่ไหวแล้วอะเอาตีนเกี่ยวแม่งเลยละกันนะฮะก็เป็นความอึดที่เราตังหงิดใจเล็กๆแหละ แต่เราไม่คิดว่ามันแบบน่าเกลียดเกินไปอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนในด้านของพอลเฮแมนสัปดาห์นี้เนี่ยถึงจะโผล่มานิดเดียวก็ตาม แต่ต้องบอกว่าผมนี่ชอบเลยนะครับ มันมีความเย้ยหยันนะทุกคนมันมีความล้อเลียนซะจนแบบ บล็อกเลสเนอร์ไม่เหลือชิ้นดี มึงไม่เหลือความสัมพันธ์ให้กันแล้วอะอารมณ์ประมาณ defending undisputed อะไรพวกเนี้ย คือแบบเห็นหน้าแล้วแบบอยากจะเดินเข้าไปดีดหูอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าออกมาดีนะสำหรับพอลเฮแมนในตอนนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีอะไรให้ติดตามกันต่อไปแหละนะครับสำหรับ SmackDown ก็อยากที่จะให้แมตช์มันสนุกแบบนี้ในทุกๆสัปดาห์นะครับ อาจจะโอเค เพิ่มเนื้อเรื่องขึ้นมาอีกหน่อย แต่ว่าอยากให้คงความสนุกของแมตช์ไว้แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมเอาล่ะนะฮะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง แล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ